อาจารย์พรยาย นั่งนี่ได้ไหมเนี่ย
จ้ะได้
ได้นะ
ผ้ามีเขาไม่เอาใช่ไหม
ไม่ไม่เป็นไรนี่เนี่ยง่ายๆอยู่อีกคนนะยาย
อยู่คนเดียวจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นคลิปเนี่ยจ้ะ อ่า ไม่ไรไม่ไม่ใช่ๆอ๋ออยู่คนเดียวแล้วยาย
จ้ะ
อ๋ออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุ เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดแล้วนะอ๋อ อ่าถ้าอยู่อยู่คนเดียวนี่แต่งงานหรือว่าหรือว่าสามีตาย
ถ้าไม่ตาย
ตายไปแล้วนะแล้วแล้วมีลูกไหม
ไม่มี
อ่าแต่งงานแต่ไม่มีลูกนะ
จ้ะ
แล้วก็สามีก็เสียชีวิตไป
จ้ะ
แล้วมีหลานไหม
หลานไม่รู้ลูกของน้องชาย
อ๋อแล้วแล้วแล้วมีหลานมาดูแลไหม
เขาก็มาเขาก็ส่งของมาให้
ส่งของให้บ้างนะ
จ้ะ
เออ เอ่อส่งของมา นานไหมเดือนหนึ่งหรือว่าไงหรือว่านานๆส่ง
แล้วแต่เขาจะสะดวกเมื่อไหร่เขาก็มา
อ๋อสะดวกเมื่อไหร่ก็มานะอ๋อเอาเมื่อไรยามือลงก็ได้ยานั่งยามือลงเออวันเมื่อไร แล้วยายมีโรคประจำตัวไหม
มีจ้ะ
โรคอะไรบ้างอะ
ความดันกับไขไขมัน
ความดัน ไขมัน และอะไรอีกอะ
และโรคชา
โรคชานะชาที่ขาหรือว่าที่แขน
จากขาที่ขา
ที่ขา
ขาสองข้าง
อ๋อแล้วปกติเดินได้ไหมเนี่ย
เดินต้องใช้ไม้เท้าสี่
ใช้ไม้เท้าแล้วเหรอ
สี่ขา
อ๋อ walker นะสี่ขานะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อแล้วอยู่คนเดียวเนี่ยนะ
จ้ะ
อืม เจ็ดสิบแปดแล้วนะ
จ้ะ
อ๋อแล้ว ใครทำอะไรให้กินอะทำไงอะ
ฉันทำเองจ้ะ
ทำเองได้นะ
จ้ะ
อ๋อทำทำกับข้าวกินเองได้นะอ๋อ แล้วแล้วเงินที่ใช้ปัจจุบันนี้ใช้เงินอะไรบ้างอะ
ใช้เงิน ใช้เงินคนแก่กับเงิน
คนแก่คนเงินคนคนแก่เงินคนแก่ได้เจ็ดร้อย ใช่ไหมเจ็ดร้อยแล้วก็เงิน
จ้ะ แล้วก็เงินไอ้
ประชารัฐ
เงินประชารัฐแล้วก็เงิน
เงินอะไรกัน พิการอีก
จ้ะ
อ๋อพิการด้วยนะอ๋อก็ได้สามอย่างนะ
จ้ะ
อ๋อแล้วแล้วแล้วมีเงินอื่นไหม
ไม่มีจ้ะ
เนี่ยใช้สามอย่างเนี่ยนะอ๋อใช้ของรัฐบาลเนี่ยนะ
จ้ะ
อ๋อ อยู่คนเดียว อยู่ข้างอยู่ข้างล่างนะ
จ้ะ
ขึ้นข้างบนไหมไม่ได้ขึ้นแล้ว
ข้างบนถ้าน้ำท่วมถึงจะขึ้น
อ๋อแล้วแล้วตอนน้ำท่วมท่วมไหมเนี่ย
ท่วมท่วมไปนอน
นี่นะ
จ้ะ
อ๋อ
คือมันอยู่ข้างหลังบ้าน
อ๋อแล้วแล้วแล้วออกไปข้างนอกมั้งไหมเนี่ย ตอนน้ำท่วมอ่ะ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเลยนะอ๋อ ไปวัดไปวามั้งยาย
ก็เคยไป
เคยไป
แต่เดี๋ยวนี้ไปไม่ได้แล้ว
ไปไม่ไหวแล้วนะ
ขาขาไม่ไหว
ขาไม่ไหวแล้ว
เมื่อก่อนนี้ไปเผาพงเผาพี่เคยไป
อืม
เดี๋ยวนี้ไปไม่ได้แล้ว
อืม
ทำวงทำบุญก็ฝากเขาไป
อ๋อก็ยังดีนะ
แบบเข้าภาษาบ้างอะไรบ้างเอาฝากเขาไป
อืม
ทีละร้อยสองร้อย
อืมจ้ะ อายายอาตมามาจากวัดเจ้าเจ็ดในนะ
จ้ะ
รู้จักวัดเจ้าเจ็ดไหม
จ้ะจ้ะ
เคยไปไหม
เคยเมื่อก่อนยังก็อยู่
เคย เคยแต่ก่อนอยู่เหรอ
จ้ะแม่แม่เมื่อก่อนนี้ มะคุณอ่ะมะคุณมะคุณอุบอยู่นั่น
อ๋อวันนี้อาตมานะมาทำโครงการปันน้ำใจ
จ้ะ
นะก็มาช่วยเหลือคุณยายนะ
จ้ะ
โดยผ่านทางอบต.นะวันนี้ก็มากับท่านรองนายก
จ้ะ
นะท่านก็นำมานะจะมาช่วยเหลือยายนะ อ่าอ่าเอาของมา เอาสิ่งของมา อ่า อ่ายาย ข้าวสารนะ
จ้ะ
อ่าไม่ต้องหอมมะลินี่ข้าวสารหอมมะลิ หอมนิ่ม นะเอาไปห้าถุง
โอ้โห
เยอะไหม
เยอะ
เยอะนะอ่า
กินได้นานเลย
นานอ้าวกินได้นานเลยเอาไปห้าถุงนะเอาน้ำมา น้ำดื่ม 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 นะ น้ำดื่ม น้ำดื่มมา อ่าน้ำดื่มนะอ่าน้ำดื่มมาต่อไป อันนี้เป็นไข่ไก่นะยายนะ
จ้ะ
สองแผงยายมีตู้เย็นไหมเนี่ย
มีจ้ะ
มีนะ
จ้ะ
อ่าไข่ไก่ อ่าไข่ไก่ อ่าปลากระป๋องนะอ่าปลากระป๋องยี่สิบกระป๋อง อ่าอ่าวุ้นเส้น นะอ่าวุ้นเส้น อันนี้เป็นปลา ปลาเค็มนะแต่เป็นเป็นแต่ว่าเป็นปลา
ปลาเค็มเนี่ยลาน
ปลาหวานปลาหวาน
ซื้อมาให้บ่อย
อ่านี่ปลาหวานเนี่ยเก็บไว้ได้นาน
จ้ะ
นะยายนะอ่า หมูหยอง
จ้ะ
ไม่มีอะไรกินเนี่ยยายเนี่ยหมูหยองเนี่ยสบายนะต้มข้าวต้มข้าวนะเนี่ยข้าวหอมเนี่ยต้มข้าวต้มข้าว นี่คนแก่น้ำพริก นี่ น้ำพริกนรก อันนี้ น้ำพริกเผาอันนี้เจ้าเด็ดเลยนะ
จ้ะ
นี่ลองนะยายนะ <laughs> อ่าลองน้ำพริก
ไม่โฆษณาเสร็จ
โฆษณาด้วยนะ ไม่ได้ไม่ได้ค่าโฆษณานะโฆษณาให้เขานะนี่กุนเชียงนะอ่ากุนเชียงด้วยนะ อ่า
น้ำมันพืช
น้ำมันพืชนะน้ำมันพืช อ่าน้ำมันพืชกับน้ำปลาด้วยนะน้ำปลา อ่า เอาซอสนะซอส
น้ำตาลครับ
น้ำตาลทรายสามกิโล น้ำตาลทรายสามกิโลอ้าวมาม่าหนึ่งลัง อ่ามาม่าหนึ่งลัง อ้าวนมโอ้โหหนัก <laughs> นมอันนี้หนึ่งลังเลยนะกินนมไหมเนี่ยยายเนี่ย
กินจ้ะ
อ่าเนี่ยกินแล้วบำรุงกระดูก นะบำรุงแคลเซียมนั่งสบายสบายยายนั่งสบายสบายโอ้ยนมหนัก อ่ะขนมปัง มีมีมีขนมกินบ้างไหมเนี่ย
อืม
อ่าขนมปังไป
ก็ส่งมาเรื่อย
นะอ่าขนมปังไป อะไรอะไรแปรงสีฟันสบู่นะอ่าอ๋อนี่เป็นน้ำยาล้างจานผงซักฟอกห่อใหญ่เลยนะยายนะนี่ผงซักฟอกห่อใหญ่เลยอ่ามาอ้าวแมสกับยานะอันนี้เป็นยานะยายนะเออ
ไปถึงไหนนะคะ
นะ
ไปถึงไหน
ก็มาถึงยายเนี่ย
ไม่ใช่ที่อื่นอะ
อ๋อก็มาในเขตเนี้ยเออในเขตแดนทองเนี่ยติดต่อท่านรองมานะเยอะไหมยาย
เยอะ
ฮะกินกินไปนานไหมเนี่ย
นานเลย
ประมาณไหนจะกินเนี่ยยายเนี่ย
โอ้นานเลย
นานเลยนะเอออ่ะดิฉันมีตังค์ให้ยายด้วยนะเอาตังค์มาสองพันนะ
โอ้
อ่ะยายนั่งสบายๆอ่ะเดี๋ยวเอาตังมาให้ตังค์ยายไว้นะ
ขอให้เจริญเจริญนะจ๊ะ
อ่าจ้ะยายเอาไปเสียค่าน้ำค่าไฟหรือไปหาหมอหาหมอนะไปไปโรงพยาบาลอ่ะแบมือยายอ่ะแบมือไว้อ่าอ่าจ้ะ
จ้ะ อะไรให้ความมุ่งมั่นปรารถนานะจ๊ะ
จ้ะอ๋อยายให้พรพระนะ
จ้ะ
<laughs> เออ
ให้พรพระ
เออไปก่อนนะยายนะ
จ้ะ
อ่าจ้ะจ้ะเจริญพร